ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้จะมาสอนสำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับ ในการอัพอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ของสายฟรีนะครับผม และวิธีการสุ่มหาอุปกรณ์นะ ให้กดเข้าไปที่กาชานะครับผม แล้วกดตรงอุปกรณ์นะครับผม กดสุ่มตรง normal gear นะครับผม มีโอกาสได้4ดาวด้วยนะครับผม ก็กดสุ่มไปนะครับผม ครับ เราได้มาแล้วครับผม ไม้กายสิทธิ์ของมือใหม่นะครับผม ก็กดไปที่หน้าอุปกรณ์นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ของผู้เล่นมือใหม่ครับผม ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดอัปเกรดไปนะครับผม นี่ครับ มันจะขึ้นบวก1บวก2บวก3นะครับ ให้เราบวก5ก็คือแม็กนะครับผม ให้เราอัพถึงระดับแม็กนะครับ พอเราอัพถึงระดับแม็กเสร็จแล้วนะครับผม ถ้าเราอยากได้เป็น2ดาวก็กดเลื่อนระดับไปนะครับ จะใช้ตังค์ประมาณ 30,000 นะครับ เลื่อนเป็น2ดาวนะครับผม ก็จะได้มาแล้วครับ ไม้กายสิทธิ์ระดับกลางนะครับ หรือเข้าไปซื้อที่กิลก็ได้นะครับผม มีขายนะครับ อุปกรณ์ นี่ครับ จะเป็นพวก2ดาว3ดาวนะครับผม ก็เก็บไปนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผม นี่ PVP ก็มีครับ อารีนาก็มีนะครับผม ถ้าไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม